นะ
ค่ะแม่หวัดดีจ้า
ค่ะ มาลูก
โอ้เฮาเฮาสิมาโค้งสุดท้ายเลขสูตรเนาะเนาะงวดนี้เนาะคลิปนี้
จ้า จ้า
หวยสูตรหวยสูตรเฮาโค้งสุดท้ายนี่
จ้า
แม่สิคัดออกเป็นตัวใดจ้ะ
จ้า จ้าโค้งสุดท้ายนี่นะแม่ก็ยังนั่นอยู่คือเก่าเด้อสูตรแม่ก็ยังคือเก่าแหละแต่ว่าแม่สิแค่มาเน้นว่า <coughs> บนนะแม่ว่าอันเน้นเก้าเด้อเลขวิ่งนะ
เออค่ะ แต่ว่าก็
แต่ว่า
วิ่งบนนี่ฟันไปที่เก้าเนาะ
อ่า ค่ะไม่มีเก้ากับศูนย์แหละแต่ว่าแม่ว่า
จ้ะ
อัน เน้นไปที่เก้า
จ้ะ
ค่ะ จ้ะ
อืม
แต่ว่านี่ที่แม่เคยเน้นให้แล้วแม่ก็เน้นไปแล้วเนาะ
จ้ะ
อันศูนย์ห้ากับเก้าสี่นะแต่อย่าลืมกลับหัวในเด้อเก้านะเพราะว่า
จ้ะ
คำนวณมานี่เก้ากับหกนี่มันสิมาแทนกันได้เลยคือเก่า
อ๋อค่ะแม่ จ้ะ
มันมาพอๆกันจ้ะ
จ้ะ
อืม
อัน
จ้ะที่แม่เน้นให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ก็ยังอยู่คือเก่าที่แม่เน้นไปนี่
แม่ก็ ศูนย์ห้าจ้ะศูนย์ห้ากับอันเก้าสี่แม่นบ่แม่ที่เน้น
อ่า จ้ะเก้าสี่นะที่แม่เน้นไปนะก็ยังคือเก่า
จ้ะ
อ่า อ่าก็แม่ก็มักแค่นี้แหละ อ่าแต่เพิ่นมักตัวใดก็เพิ่นจับเอาเนาะที่แม่ให้ไปนะเนาะที่มาคู่บุญแม่น่ะ
อืม จ้ะ
นั่นแหละอยู่ในวนไปวนมาอยู่นี่แหละ
หลัก แม่หลักร้อยยังคงเดิมบ่
อ่า จ้ะ
หลักร้อยยังตัวเก่าบ่
น้อยเล็กน้อยยังคือเก่า
มีเก้ามีสี่มีสาม
คัน อ่ามีเก้ามีสี่มีสามอยู่แค่นี้แหละไปวนมา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่า ค่ะ
อืม
น้อยแม่ก็ได้
สังเกตแล้วก็แม่ก็สิเน้นเก้าเก้าศูนย์ห้ากับสามเก้าสี่มันตรงกับหวยฝันตัวนี้แม่
เก้าจ้า จ้ามันมาตรงกัน
อืมมันบ่
มาตรงกันที่นั่นแหละแต่เพิ่นมาบอกแม่ที่หลังอันนี้เนาะ
อื
อืมเขาคำนวณไปตั้งแต่แรกกว่าที่แม่ฝันทั้งทั้งแรกก่อน
ม จ้าแล้วเลขล่างนี่แม่
ค่ะ เลขล่างนี่ก็ แม่ก็เน้นอยู่ที่เลขวิ่งก็เน้นอยู่ที่สองกับสามคือเก่า
สองกับสามเน้นทั้งสองตัวจ้า
จ้า จ้าแม่ก็เน้นให้สองเจ็ด
สอง
กับสามเก้า
สองเจ็ดกับสามเก้า
อันสิลงลงไปนะก็สิเป็นหนึ่งเจ็ด แบบนี้หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดที่ของแม่มีอยู่แหละ
จ้า ตัวรองหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดจ้า
อืมมันมี จ้า จ้าจ้า
อืม เน้นเน้นแม่มันก็ตรงกับเลขฝันอีกเด้สามเก้าเก้าสามนี่ที่เพิ่นตีให้
ทานเนาะแม่นอยู่
แม่นจ้ะก็
อืม แม่ก็ลืมลืมสังเกตเบิ่งลืมตัวเองฟันก็ลืม
จ้า จ้าแต่ว่า ชุดเต็มก็ยังคงเดิมให้เบิ่งชุดเต็มประกอบน้ำเนาะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
ค่ะแต่ว่า
อ่าชุดครบอ่ะมาครบอ่ะ
อ่า ค่ะ จ้าแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่แม่นี่สิฟันบนให้คือวิ่งเก้า
อ่า อ่า
หนักๆไปที่เก้าแต่ว่าเก้ากับศูนย์นั่นล่ะแต่ว่าเก้านี่มันสิมาแฮงแม่นบ่แม่
ค่ะ ค่ะเก้าสิบยังจ้ะ
จ้า
คือคันกลับก็คือสิเป็นมันสิกลับเป็นหกหกนี่แล้วคันหันหัวก็ได้ถ้าหันหัวน่ะ
อืม จ้า แต่ว่าแม่ก็ให้มาสองหางคือศูนย์ห้ากับเก้าสี่แต่ว่าให้ให้ให้กันหกสี่ไว้นำแน่เด้อเพราะเก้ากับหกมันตัวเดียวกันอีแม่ย้านเรียงนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่แม่น
อืม
นี่แหละ
ก็ตามนั่นเนาะจ้ะ
จ้า
หลักหลักร้อยก็จับให้อันมีเก้ามีสี่มีสามสามตัวเก้าศูนย์ห้าสามเก้าสี่แค่นั้น
ค่ะ จ้า จ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะหมุนกันไปหมุนกันมา
จ้ะเลขล่างก็วิ่งสองกับสามคือเก่านั่นล่ะ
จ้า จ้าค่ะ
จ้าก็สองเจ็ดสามเก้าคันผู้ใดมักแข็งๆก็เอาสองเจ็ดกับสามเก้าไปกลับนำเด้อเนาะสองหาง
จ้า
ตัวรองก็คือหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดแค่นี้ล่ะเนาะแม่
จ้า ค่ะ
ก็บ่หลาย
แม่น
ค่ะก็ตามนี้เนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าเอาเอาจังใดก็ให้โชคให้มานแม่งวดนี้ฝันดีปานนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
แม่นค่ะ
ขอให้โชคให้เด้อ เอฟซี
สาธ
ก็ได้สาวบ้านนาก็ได้
ุ แม่นอยู่ค่ะให้โชคให้มาน
ซื้อไปขอให้ได้ถูกรางวัลใหญ่ๆขอให้ถูกทุกคนทุกคน
สาธุ สาธุให้สมพรปรารถนาเนาะแม่เนาะเช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆแม่มื้ออื่นให้ได้เฮจ้า
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุ
ค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขนะคะทั้งแม่นครพนมโค้งสุดท้ายอันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะอันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณโค้งสุดท้ายจ้ะสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดแม่นครพนมเพิ่นยังฟันวิ่งบนเก้ากับศูนย์ฟันไปที่เก้าเน้นไปที่เก้าจับให้คือศูนย์ห้ากับเก้าสี่แค่นั้นพี่น้องเอาลืมเขียนเลขกันค่ะเพิ่นให้กันหกสี่ไว้น้ำจ้ะเพิ่นย่านเนาะค่ะเลขเก้ากับเป็นเลขหกเพิ่นเลขกันหกสี่ไว้จ้ะหลักร้อยยังคงเดิมมีเก้ามีสี่มีสามเพิ่นจับให้เก้าศูนย์ห้ากับเก้าเออกับสามเก้าสี่แค่นั้นพี่น้องคือบนนี่ฟันให้โค้งสุดท้ายสองหางคือศูนย์ห้าและเก้าสี่จ้ะไปกลับน้ำเด้อพี่น้องค่ะสำหรับเลขบนไปเลขล่างจ้าเลขล่างวิ่งไปที่สองกับสามจ้ะจับคู่ให้สองเจ็ดกับสามเก้าเน้นไปที่สองเจ็ดกับสามเก้าแค่สองคู่ตัวกันคือหนึ่งเจ็ดและเก้าสามเจ็ดแค่นั้นพี่น้องบนสองหางล่างสองหางไปกลับน้ำเด้อพี่น้องสองเจ็ดกับสามเก้าค่ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายแม่นครพนมเดี๋ยวจะเปรียบเทียบสถิติชุดเต็มจ้ะนี่คือชุดเต็มเนาะจ้ะชุดเต็มกับหลายหางเนี่ยจักน้อยพี่น้องเอาให้เบิ่งชุดเต็มชัดๆก่อนเนี่ยค่ะชุดเต็มแม่นครพนมที่เพิ่นปล่อยมาต่องวดแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้เน้นๆเด้อพี่น้องถ้าบ่มักที่เพิ่นจับให้สามารถครบบนครบบนครบล่างจับวินได้นี่ล่ะจ้ะจังไหนก็มาให้เห็นอันนี้ชุดบนเอ่อชุดเต็มจ้ะเอาบัดนี้สิให้เบิ่งทั้งชุดเต็มทั้งชุดอ่าชุดเต็มกับโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ มักจัดขัดผ่านอันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณโค้งสุดท้ายทั้งแม่นครพนมจ้ะ สังเกตเด้อค่ะที่สาบนาลงคลิป เลขฝันเพิ่นไปก่อนหน้านั้นเลขชนกันที่เก้าศูนย์ห้า เนี่ยจ้ะ ที่มีผู้เฒ่ามาเขียนให้โตบักใหญ่เก้าห้าศูนย์ มันกลับกันแล้วโตที่ เอฟ ซี ที่ตีเลขมันแม่นกับโตนี่เลยค่ะแต่เพิ่นตีเป็นเก้าสามสี่มันกลับกันพี่น้องคือชนกันเด้อค่ะเลขสามโตชนกันทั้งเลขความฝันเลขเลขสูตร เอาพี่น้องจังไหนก็มีเฮค่ะงวดนี้ เนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กิ้งกลิ้งเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะเอาคลิปนี้บ่เป่าหลายใหญ่ไปรวยๆเฮงๆปังๆสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข่าไปละจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง